สวัสดีครับผมทักจาก tux story นะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์หลังเกมการชกของก้องไกลแอนนี่มวยไทยยิมนะครับต้องเรียกได้ว่าผมคือ FC ตัวยงของก้องไกลนะครับเพราะว่าก้องไกลเนี่ยเป็นคนจังหวัดพิษณุโลกนะครับแล้วก็ผมอยู่ที่จังหวัดลำปางใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยดังนั้นแน่นอนว่าก้องไกลคือมวยภาคเหนือตอนล่างนะครับผมชอบมากแล้วก็ อยากให้น้องเขาเนี่ยพบความสำเร็จนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาวิเคราะห์หลังเกมการชกที่ก้องไกลแอนนี่มวยไทยพลาดท่าโดนพันลิตรลูกเจ้าแม่สายวารีนะฮะเอาชนะน็อกไปได้ในศึกวันลุมพินีเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็นำทีมโดยซุปเปอร์บอล บัญชาเมฆใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ซุปเปอร์บอลบัญชาเมฆเป็นแม่ทัพนำ พันลิตรขึ้นชกกับก้องไกลแอนนี่มวยไทยนะครับ ต้องเรียนอย่างนี้ว่าก้องไกลแอนนี่มวยไทยเนี่ยเป็นนักชกที่มีหุ่นดีมากสูง 175 นะครับแล้วก็รูปร่างไม่เสียเปรียบคู่ต่อสู้เลยนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในนักชกที่ มีอาวุธที่หนักและรุนแรงนะครับสำหรับก้องไกลแอนนี่มวยไทยนะครับ ด้วยสรีระรูปร่างที่สูงใหญ่แน่นอนว่านักมวยคนนี้ จะไม่เสียเปรียบถ้าต้องชกกับชาวต่างชาตินะครับ พาลิตลูกเจ้าแม่สายวารีนะครับก็เป็นนักมวยสูง 168 ก็เตี้ยกว่าผมนะแล้วก็ รูปร่างช่วงชกอะไรต่างๆเนี่ยก็เสียเปรียบก้องไกลอย่างมากนะครับ เกมโดยรวมเนี่ยถ้าเป็นมวยฝีมือมวย5ยกหรือว่านวมใหญ่เนี่ยผมเชื่อว่า ก้องไกลแอนนี่มวยไทยเนี่ย จะเอาชนะพาลิตลูกเจ้าแม่สายวารีได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเกมตั้งแต่ยก1จนกระทั่งยกอะไรที่โดนน็อก จำไม่ได้ <laughs> จนกระทั่ง เขาโดนน็อกนะครับผมมองว่า ก้องไกลเหนือกว่าโดยเฉพาะลูกเตะซ้ายของเขานะครับเตะดีมากเตะแบบเข้าเป้าตลอดแล้วก็ พาลิตก็ออกอาการอยู่หลายๆครั้งนะครับ โดยการพลิกเกมกลับมาของพาลิตนั่นก็คือการใช้พลังหมัด ชุดสาวใส่ก้องไกลแอนนี่มวยไทยซึ่งก้องไกลแอนนี่มวยไทยมีจุดอ่อนก็คือคางครับคางเปราะมากเพราะว่าโดนเป็นไม่ได้มีอาการและก็ร่วงนะครับดังนั้นการพลิกเกมของพาลิต ก็ใช้อาวุธหมัดเด็ดครับต้อนเข้ามุมต้อนติดเชือกออกสาวหมัดใส่นะปอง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  ก็โดนจังๆทำให้ ก้องไกลแพ้น็อกไปในไฟที่ผ่านมานะครับก็น่าเสียดายสำหรับก้องไกลเพราะว่าถ้ายืนครบยกผมก็เชื่อว่าอาวุธของก้องไกลเนี่ยชนะ พันฤทธิ์แน่นอนนะครับ แต่เกมของวันลุมพินีแน่นอนจะออกมาในรูปแบบนี้เสมอ ไม่สามารถมีใครคาดเดาได้ว่าใครจะแพ้ชนะบางครั้งคู่ต่อสู้เนี่ยโดนแบบโอ้โหพายุหมัดพายุเตะจะไปไม่ไปอยู่แล้ว มีจังหวะ ขว้างควายแค่หนึ่งหมัดปุ้ยงเขาให้ คู่ต่อสู้ก็สามารถแพ้น็อกไปได้นะครับและเกมนี้พันฤทธิ์ก็ได้ตอกย้ำถึงมนต์เสน่ห์ของวันลุมพินีรูปแบบการชก เสียเปรียบแต่ว่ามาได้พายุหมัดที่โหมกระหน่ำใส่ก้องไกลแอนนี่มวยไทยจนแพ้น็อกไปนะครับยืนตาแข็งตาค้างหมดสภาพกรรมการก็ยุติการชกไปนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้วิเคราะห์นะครับทำไมก้องไกลถึงแพ้ให้กับพันฤทธิ์ซึ่งมีสรีระรูปร่างที่เล็กกว่านะคลิปที่แล้วถ้าใครได้ดูเนี่ยจะเข้าใจเลยว่า พันฤทธิ์เนี่ยต่อยถูก ต่อยเหมือนที่ผมวิเคราะห์คลิปที่แล้วเลยก็คือมวยเตี้ยสั้นกว่าจะต้องเดินประชิดติดตัวและใช้พายุหมัดออกตัดสลัดล่างตัดลำตัว โหมกระหน่ำเข้าไปนี่คือรูปแบบการชกของมวยที่ตัวเตี้ยกว่าสมควรจะทำอย่างยิ่งประชิดติดตัวแล้วออกหมัดชุดขยันออกอาวุธให้มากที่สุดและพันฤทธิ์ก็ประสบความสำเร็จนะครับ เอาชนะน็อกก้องไกลไปได้ ก็ก้องไกล ข้อเสียของเขาก็คือ คางเปาะ โดนเป็นไม่ได้แล้วก็ร่วง แล้วก็อีกหนึ่งข้อที่เขาต้องเอาชนะตัวเองให้ได้นั่นก็คือ การขยันออกอาวุธก้องไกลยังไม่ขยันออกอาวุธเท่าที่ควร และข้อต่อไปก็คือก้องไกลไม่สามารถใช้สรีระที่สูงใหญ่ยาวกว่าคู่ต่อสู้เนี่ยให้เกิดประโยชน์และได้เปรียบในการชกเขายังชกยืนแบบสไตล์แบบมวยไทย5ยกอย่างเงี้ยก้องไกลยังยืนแบบ ตัวตรงเอวแข็ง บางจังหวะก็ถลกกางเกง ยืนแบบนี้ตลอดนะครับดังนั้น พันฤทธิ์เขาเห็นโอกาสละว่าก้องไกลเนี่ยไม่ได้เตรียมพร้อมที่จะออกอาวุธหมัดเตรียมพร้อมแค่เตะได้อย่างเดียวถ้าเมื่อไหร่เขาเตะเนี่ยเขาจะเตะได้แค่ลูกเดียวใช่ไหมครับพอเตะลูกเดียวเนี่ยช่องว่างมันจะเปิดพันฤทธิ์เขาก็อาศัยจังหวะนั้นที่ช่องว่างเปิดก็ไล่ต้อน ก้องไกลติดมุมติดเชือกแล้วก็ออกอาวุธและมันได้ผลชนะน็อกไปได้นะครับ ดังนั้นก้องไกลเนี่ยจะต้องเปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนระบบการยืน และก็เปลี่ยน mindset ในการชกมวยรูปแบบต่างๆที่คุณเรียนรู้มาเนี่ยคุณต้องเอาทิ้งไปให้หมด และก็ปรับสไตล์ตัวเองให้เข้ากับมวย3ยกแบบสไตล์วันนั่นก็คือคุณจะต้องเปลี่ยนท่ายืนนะครับจากยืนตัวตรงเอวแข็งแบบนี้ คุณต้องเลิกเพราะว่าการยืนแบบนี้มันเป็นการยืนสู้กันกลางเวทีซึ่งมวย5ยกจะชอบคือมึงทีกูทีมา ประมาณนี้มึงทีกูทีแลกกันไปสุดท้ายก็ปั้มเข่าแทงตีจากนั้นก็มามึงทีกูที ไม่เน้นออกหมัดแต่จะเน้นปั้มแทงเข่าตามสไตล์มวย5ยกซึ่งชกให้เซียนเล่นนะครับ ถ้าก้องไกลอยากจะร่ำรวยแล้วก็อยากจะไปถึงฝั่งฝันและเป็นแชมป์แล้วกลับมายืนอยู่บนเส้นทางของ การเป็นนักมวยแถวหน้าของศึกวันลุมพินีก้องไกลต้องเปลี่ยนใหม่ครับเริ่มต้นเปลี่ยนท่ายืน ก้องไกลจะต้องมี step footwork เข้าออกให้เร็วเข้าทำให้เร็วจังหวะยืนต้องคุมเกมให้ได้อย่ายืนตัวตรงเอวแข็งแบบนี้ ยังไงคุณก็ไม่ได้นะครับ ไม่ได้แล้วก็อาศัยแค่เตะซ้ายแล้วก็จ้วงหมัด 1-2 แค่นั้นเอง คุณจะไม่มีทางพบความสำเร็จในเวทีวันลุมพินีแล้วก็จะไม่มีโอกาสได้ไป ONE Championship แน่นอนเพราะว่าการชกของคุณนั้นมันไม่ถูกตลาดของบอสชาตรีนะครับคุณต้องเปลี่ยนใหม่นะครับตอนนี้คุณมีโอกาสมากเพราะหนึ่งคุณเป็นนักมวยที่สูงใหญ่อาวุธหนัก นะครับดังนั้น วันลุมพินีเนี่ยต้องการนักมวยสูงใหญ่เพื่อเอาไปชนกับนักมวยต่างชาติคุณเลยได้โอกาสตลอดครับในการแก้ตัวครั้งต่อไปคุณห้ามพลาดอีกนะครับเริ่มต้นจากการ footwork ตั้งการ์ดเตรียมพร้อมที่จะออกหมัดธรรมชาติของนักมวยหมัดดีนะครับเขาจะไม่ยืนแบบนี้ นะครับเขาจะยืนแบบเท้าจะกว้างนะครับ step เท้าเข้าออกเร็วคู่ต่อสู้แยบมาต่อยตรงเด้งออกมาได้แล้วก็เข้าทำ จังหวะหมุนออกซ้ายจังหวะหมุนออกขวามี upper ตัดลำตัวแยบแยบนะครับนี่คือนักมวยที่ออกหมัดได้ดีซึ่งเราจะเห็นนักชกญี่ปุ่นนักชกรัสเซียนะครับทุกคนจะเข้าการ์ดแบบ boxing เลย ผสมกับคิกบ็อกซิ่งแล้วก็ผสมกับมวยไทยก็คือเอาอาวุธที่ดุดันหลากหลายของมวยไทยเข้าไปเสริมแล้วเอา footwork ของคิกบ็อกซิ่งกับ boxing มารวมกันนะครับแล้วก็อาศัยหมัดแยบที่รวดเร็วแบบสไตล์ boxing นะครับถ้าเรามีหมัดแยบเนี่ยคู่ต่อสู้จะเข้าหาตัวเราลำบากเหมือนซูเปอร์เล็กที่แยบเอาทาเกรุเข้าไม่ติดตัวเลย เพราะวันนั้นซูเปอร์เล็กมีหมัดแยบแยบแล้วก็เตะขาใช่ไหมครับทำให้มวยหมัดเนี่ยไม่สามารถประชิดติดตัวซูเปอร์เล็กได้โดยเฉพาะทาเกรุเนี่ยก็ต้องกว่าจะเข้าเนี่ยต้องผ่านดงหมัดดงเท้าก่อนดงตีนนะพูดง่ายๆดังนั้นแน่นอนก้องไกลแอนนี่มวยไทยต้องมีหมัดแยบครับเปลี่ยนท่ายืน พร้อมเตะนะครับแล้วก็หมัดแยบตลอดนะครับ แล้วตามด้วยหมัด 1-2 ตัดลำตัว upper hook body hook upper hook upper ปุ๊บ hook นะครับ upper hook นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่แค่ก้องไกลคนเดียวนะนักมวยไทยทุกคนนะครับ ต้องเปลี่ยนท่ายืนให้พร้อมที่จะออกหมัดเพราะว่าถ้าคุณชกหมัดไม่ดีป้องกันหมัดไม่ได้คุณโดนน็อกแน่นอนเพราะคุณมาต่อยศึกวันลุมพินีและก็ ONE Championship ใช่ไหมครับเขาเน้นหมัด เน้นการออกอาวุธที่ดุดันโดยเฉพาะหมัดคุณเตะเขา10 ทีเนี่ยไม่เท่ากับเขาออกหมัดเน้นๆตรงๆเข้าเป้าแค่ดอกเดียวคุณร่วงเลยนะครับดังนั้นชกกติกาวันลุมพินีเขาเน้นหมัดนักมวยไทยต้องไปเสริมหมัดแยบหมัด 1-2 ฮุกตัดลำตัว body ซึ่งนักมวยไทยหายากมากที่ออกอาวุธได้แบบนั้นตอนนี้มีแค่คนเดียวครับที่ออกอาวุธได้ดีมากในการออกอาวุธตัดลำตัวตัดซ้ายออกอาวุธได้เนียนตามากนั่นก็คือเพชรจีจ้านะฮะตอนนี้เขาก็ได้เป็นเบอร์ 1เบอร์ต้นๆของโลกละในรายการคิกบ็อกซิ่งที่เขาได้แชมป์เฉพาะกาลมานะครับการออกอาวุธของเพชรจีจ้าเนี่ยออกหมัดดีมากเป็นชุดสเต็ปเนียนตาตัดลำตัวขึ้นบนออกได้สวยงามมีจังหวะ footwork ดึงหลบหมัด เขาเอามาผสมผสานกับมวยไทยได้อย่างเนียนตาและสุดยอดมากแต่ขณะเดียวกันนักมวยไทยคนอื่นเนี่ยไม่มีในจุดนี้นะครับทุกคน ก้องไกลไม่มีเลยไม่มีจังหวะดึง footwork หลบถ้าวันนั้นก้องไกลโดนสาวหมัดติดเชือกเนี่ยถ้าก้องไกลมีจังหวะ footwork ดึงหลบดึงหลบออกซ้ายต่อออกข้างอย่างเงี้ย ก้องไกลจะมีโอกาส แต่ก้องไกลยืนตัวแข็งทื่อให้เขาต่อยปั๊บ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 ตาค้างคือหมดสติไปละแต่ยังยืนอยู่ ก็ถูกจับแพ้น็อกไป ไม่ใช่แค่ก้องไกลคนเดียวนะครับนักมวยไทยทุกคนนะครับฝึกสเต็ปเท้าเข้าออกให้เร็วมี footwork เตะ เน้นหมัดเน้นหมัดแย็บหมัดแย็บนี่คือต้องมีตลอดครับเพราะอะไรถ้าคุณมีหมัดแย็บเอาเข้ามา เข้ามา เห็นไหมคู่ต่อสู้จะหยุดหรือก็เด้งถอยออกไปเพราะฉะนั้นเขาจะไม่สามารถเข้ามาประชิดติดตัวคุณได้อย่างรวดเร็ว แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณไม่มีหมัดแย็บเข้าแบบมวยไทย คู่ต่อสู้จะถึงตัวทันทีเลยแล้วก็ออกมาชุดพอคุณจะต่อยเขา เห็นไหมครับเด้งถอยออกไปเห็นไหมครับนี่คือสไตล์ต่างชาติเข้ามาเอาต่อยผม พอคู่ต่อสู้ออกสไตล์คิกบ็อกซิ่ง เห็นไหมพอคุณจะเตะเขา เห็นไหม คุณจะหาตัวเขาไม่เจอเลยเพราะเขา mix รวมกันระหว่างคิกบ็อกซิ่งมวยไทยบ็อกซิ่งรวมกัน แต่ขณะเดียวกันเรายังชกมวยแบบ5ยกชกให้เซียนเล่นถลกกางเกงเอแตรแต่แหนกเตะหนึ่งทียืน act ต่อยหนึ่งทียืน act จะไปเข้าปล้ำกับเขา ไม่ได้นะครับตอนนี้นักมวยฝรั่งต่างชาติ เผลอๆปล้ำเก่งกว่านักมวยไทยอีก นะครับสมัยก่อนเนี่ยนักมวยไทยต่อยต่างชาติโคตรง่ายเลย ยืนเฉยๆเตะขาเนี่ย 2-3 ทีเนี่ยชนะน็อกได้เลย หรือไม่งั้น ต่อยหนึ่งทีปุ๊บคีบได้ปั๊บ แทงนี่คือชนะเลย ยุคตอนที่บัวขาวกำลังรุ่งเรืองจะประมาณนี้จน K1 ปรับระบบปรับกติกาต่างๆไม่ให้คีบคอแทงเข่าอะไรต่างๆแล้วบวกกับนักมวยต่างชาติมาเรียนวิชามวยไทยเอาไปรวมกับคิกบ็อกซิ่งรวมกับบ็อกซิ่ง ตอนนี้ระดับเขาเลยสูงกว่าเราขนาดนี้ เพราะอย่าง ONE ลุมพินีหรือว่า ONE Championship เนี่ยเราจะสังเกตได้เลยว่า พอเข้าปล้ำเนี่ย นักมวยไทยพยายามไล่แขนพอเราไล่แขนไหมฝรั่งก็หาจังหวะฟันเราได้เราก็ฟันได้ซึ่งฝรั่งทำได้ดีมากนะยุคนี้โดยเฉพาะลูกฟันศอกแล้วไล่แขนพอมีศอกกลับอีกมีเข่าลอยฝรั่งเขาเรียนแล้วเขาเอาไปใช้กล้าที่จะออกอาวุธแต่ขณะเดียวกันมวยไทยชกแบบไร้จินตนาการเพราะว่าถูกฝึกมาให้ชกตามใบสั่งของเซียนมวย ยก4มึงเข้าทำนิดนึงนะพอทำแล้วมึงดูสัญญาถ้ากูโบกมือเนี่ยมึงอยากเข้ายก5มึงไม่ต้องทำมึงถอยเลยเต้นเลยเต้นเลยจนบางครั้งเขาต้องระฆังต้องดังก่อนเวลาด้วยซ้ำ เพราะเราปลูกฝังนักมวยไทยให้ชกให้เซียนเล่นควบคุมการชกโดยเซียนมวยนะครับ แต่ฝรั่งเขามาเรียนรู้เขาต้องการแค่ชัยชนะ เขาไม่สนใจว่าใครจะถือข้างไหน2 ต่อ 1 10 ต่อเขาไม่ได้สนใจเลยเขาชกเพราะเขาต้องการชนะและประสบความสำเร็จดังนั้นอาวุธทุกอย่างที่เขาเรียนไปรวมกับอาวุธที่รุนแรงและสุดยอดของมวยไทยเข้าไปเขาเลยกลายเป็นเสือติดปีก มี boxing ที่สายตาที่ดึงหลบจังหวะประชิดติดตัวป้องกันดึงหลบพอเข้าวงในเมื่อก่อนสู้ไทยไม่ได้ตอนนี้เขาไล่แขนสู้เราได้สบายแทงเข่าดีกว่าเราอีกฟันศอกดีกว่าเราอีกเพราะเขากล้าอาวุธเผลอๆเข้ามาทะเลอะทะล่าเขาศอกกลับอีกกระโดดเข่าลอยอีก นักมวยไทยถูกน็อกมาเยอะต่อ เยอะนะฮะมากด้วยนะในศึกรายการวันลุมพินีแล้วก็รายการอื่นทั่วโลกนะครับ ฝรั่งเขาเรียนรู้แล้วเขาใช้จริงนะดังนั้นก้องไกลแอนนี่มวยไทยครับน้อง ผมเป็น FC ตัวยงของคุณ รบกวนฟังผมนิดนึงเปลี่ยนท่ายืนใหม่ครับใช้สรีระแขนที่ยาวของคุณเนี่ยให้เกิดประโยชน์คุณตั้งแบบนี้มันไม่มีประโยชน์อะไรกับคุณเลยนะครับแขนยาวเนี่ยคุณยื่นออกไปดิฝึกเย็บบ่อยๆวันหนึ่งฝึกบ่อยๆคุณฝึกบ่อยๆหัวไหล่คุณจะแข็งแล้วคุณจะเย็บถนัดแล้วคุณจะไม่ล้า boxing ชกตั้ง12ยกนะครับทำไมเขาเย็บได้ตลอดเพราะเขาฝึกทุกวันมวยวันลุมพินีแค่3ยก มันจะยากอะไรเนี่ยแยบตลอดดิเขาเข้ามาก็แยบเนี่ยแยบดูจังหวะคุณแยบเสร็จเนี่ยเอาตั้งการมาแยบเสร็จเห็นไหมพอแยบคู่ต่อสู้ ชัดหยุดเลยใช่ไหม stop แล้วคุณสามารถปบปับปับต่อเนื่องได้เลยพอเขาจะเข้ามาอีกแยบสกัดไปอีก แล้วเขาจะเข้าถึงตัวคุณไหมครับคุณยาวใหญ่กว่าไม่ต้องถอยเลยปักหลัก จำไว้จี้เข้าไปจี้เข้าไปมวยยาวใหญ่ต้องจี้ดุดันนะครับ อย่าถอยเยอะนะครับก้องไกลต้องมีหมัดเย็บตลอดใช้แขนยาวๆของคุณเนี่ยให้เกิดประโยชน์ เท้ายาวๆของคุณให้เกิดประโยชน์สลับเตะขาขึ้นก้านคอและที่สำคัญ ลูกถีบหน้าเนี่ยใช้ไม่ได้ผลกับต่างชาตินะครับมา ลูกถีบหน้าเนี่ยจะใช้ได้ผลกับเฉพาะนักมวยไทยนะเพราะนักมวยไทยจะเดินเข้ามาทื่อๆถีบหน้า เดินเข้ามาถีบนักมวยไทยจะใช้ได้ดีลูกถีบหน้าแต่ถ้าเอาไปใช้กับฝรั่งต่างชาติ คุณถีบเขาไม่โดนครับ เห็นไหมครับเพราะฝรั่งเขาไม่ได้ยืนตัวแข็งแบบนักมวยไทยแบบนี้เขายืนแบบนี้เอาระดับหัวกับขาหน้าเท่ากัน ระดับท้องลากไปด้านหลังไม่เปิดช่องว่างพอคุณถีบมาถีบมา ถีบติดเท้าหน้าครับตัวนี้สอนเท้าหน้าครับ เท้าหน้าครับ ลูกน้องผมครับเล่นได้ฮะเอาเท้าหน้าครับเห็นไหมนี่คือฝรั่งเขาเรียนรู้ลูกแก้ลูกถีบหน้าเรามาหมดเอาถีบหน้ามาปุ๊บเห็นไหมเผลอจังหวะคุณผิดเขาใส่เลยปุ้งเรียบร้อยเพราะฉะนั้นฝรั่งเขามาเรียนกับเราญี่ปุ่นมาเรียนกับเราเขาเรียนรู้ทั้งผูกและแก้ แน่นอนเขารู้ว่าสเต็ปเท้าของเราสู้เขาไม่ได้เขาจะ footwork ตลอดเข้าทำเร็วออกเร็วนะครับดังนั้นถีบเท้าหน้าจะไม่สำลิดผลนะครับถีบเท้าหลังเท่านั้น ที่จะมีโอกาสสวยงาม และรุนแรงกว่าเท้าหน้าเพราะว่าเท้าหน้าเนี่ยธรรมชาติฝรั่งต่างชาติเขา footwork อ่ะ footwork มาพอเขาเห็นคุณจะถีบปุ๊บเขาก็โดดหนีเลย จบเลยเผลอๆคุณเสียหลักเขาจ้วงหมัดเลยปั๊บ เท้าหลังเนี่ยได้เปรียบมากที่สุดเลยอ่ะคุณแยบไว้แยบปั๊บปุ้ง เด้งออกไปแล้วเขาจะเข้ามาทำอีกคุณสามารถถีบสกัดได้เลย แล้วจังหวะคุณจะเน้นคุณจะแข็งแกร่งมากเลยอ้อ เข้ามาผมแยบปุ๊บถอยไปปั๊บนี่ธรรมชาติคิกบ็อกซิ่งจะประมาณนี้พอเราหยุดแยบปุ๊บเขาจะพุ่งเข้ามาเลยพอพุ่งเข้ามาเสร็จก็เห็นไหมถ้าคุณไม่พร้อมที่จะถีบหรือว่าไม่พร้อมที่จะสวนหมัดหรือไม่พร้อมที่คุณโดนเลย เอา1 2 3เราไปปับพุ่งมาปับนี่คือ step ของคิกบ็อกซิ่งและก็ boxing นะครับเพราะฉะนั้นลูกถีบหลังจะสำคัญมากเลยออกไปพุ่งมาปุ๊บถีบ เพราะมันจะเร็วและก็รุนแรงลองเอาไปฝึกดูถ้าใครไม่เชื่อนะ ลองไปเอาลูกเนี้ยลูกถีบหลังเนี่ยไปแก้ลูกพุ่งต่อยของต่างชาติเพราะมันจะแม่นกว่าเร็วกว่าและก็รุนแรงกว่าโดนถีบสัก 2-3 ทีเดี๋ยวเขาไม่เข้ามาทำละเพราะเขารู้ว่าถ้าเข้ามาอีกจะโดนลูกถีบอีกเพราะโดนเต็มๆที่ลิ้นปี่มีโอกาสน็อกจุกได้นะครับทุกคน ดังนั้นก้องไกลเอ็นนี่มวยไทยนะครับน้อง คือผมชอบน้องมากเลยหุ่นดีสูงยาวใหญ่นะครับหมัดดีอาวุธดีเพียงแต่ว่าน้องฝึกไม่ถูกวิธีกับตลาดวันลุมพินีนะครับน้องจะต้องชกให้รัดกุมนะครับแล้วก็ออกอาวุธให้ แม่นยำแล้วก็ขยันออกอาวุธกว่านี้แล้วก็ที่สำคัญตั้งการ์ดมวยใหม่นะครับแล้วก็ใช้อาวุธหน้าให้เกิดประโยชน์นั่นคือหมัดแยบน้องต้องแยบตลอดนะครับ แยบตลอดครับฝึกแยบครับฝึกแยบตลอดนะครับมันไม่ยากครับฝึกแยบตับ1 2 upper 1 ฮุก upper upper แยบแยบ upper หลังต้องขึ้นนะครับปั๊บ upper หลังต้องขึ้นนะครับปั๊บปึ๊บตามด้วยฮุกต่อยท้อง upper หวดขา ฮุกออกซ้าย ออกขวา น้องต้องเรียนรู้ เพราะก้องไกลยังถอยตรงๆเนี่ยมาธรรมชาติมวยถอยตรงถอยมาจี้มา เห็นไหมครับเขาจะจี้หาตัวคุณได้เลยนะครับเอาไหมเป็นทางเอามาถอยต่อยไหม เห็นไหมครับเขาจะทำคุณได้เลย เพราะฉะนั้นก้องไกลจะต้องถอยออกซ้ายออกขวามาเข้ามา ตบออกข้างนะครับเวทีมันใหญ่ครับปุ๊บแยบแย่ไว้แย่ไว้ครับเข้ามาตบออกซ้ายออกขวาซึ่ง มันทำได้ฝึกได้อยู่ที่ว่าคุณจะฝึกไหมคุณจะตั้งใจเรียนรู้ไหมนะครับเพราะมันทำได้เพราะฝรั่งเขาทำได้เราก็ต้องทำได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นรู้เขารู้เราย่อมมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ ก้องไกลเอ็นนี่มวยไทยนะครับเอาไปฝึกใหม่ผมรอ ชมความสำเร็จของคุณไฟต์ต่อไปนะครับ ตั้งการ์ดใหม่ครับเอาให้แบบ footwork ให้ถนัดนะครับมีหมัดแยบตลอดนะครับตามด้วยหมัด1 2หมัดฮุกหวดขาฮุกฝึกออกซ้าย ฝึกออกขวา อย่าถอยตรงเพราะถ้าเมื่อไหร่ถอยตรง ต่างชาติจะตะปบเหยื่อทันทีเลย คุณจะโดนหมัดแบบนี้นะฮะ ก็ไม่ได้ฝากแค่ก้องไกลคนเดียวนะครับ เหนื่อย <laughs> ไม่ได้ฝากก้องไกลคนเดียวนะครับทุกคน ฝากน้องๆนักมวยไทยทุกคนนะครับหมัดแย็บสำคัญที่สุดนะครับในการต่อยศึกวันลุมพินีแล้วก็ต่อยกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับหมัดแย็บสามารถสกัดคู่ต่อสู้ได้ สามารถเปิดทางออกอาวุธอย่างอื่นได้เตะเสร็จต่อยเสร็จมีหมัดแย็บกระแทกคู่ต่อสู้จะเข้าไม่ถึงตัวเรานะครับดูนะฮะ เข้ามา คู่ต่อสู้จะหยุดเพราะฉะนั้นจังหวะที่เรา รัวหมัดชุดใส่ แล้วเราเด้งถอยคุมมันจังหวะหนึ่งคู่ต่อสู้พุ่งเข้ามาเราแค่กระแทกเสร็จเนี่ยเขาจะหยุดเลย จะเข้าไม่ถึงตัวเราเลยนะครับถ้าคุณไม่เชื่อลองเอาไปฝึกดู ผมทำได้คุณก็ต้องทำได้ ต่างชาติทำได้เราก็ต้องทำได้ใช่ไหมครับ ไม่มีอะไรที่เราไม่สามารถทำได้ถ้าเราตั้งใจฝึกมันจริงๆนะครับคลิปนี้ ก็อยากจะให้ก้องไกลแอนนี่มวยไทยนะครับถ้าไม่เข้าใจก็ เข้ามาเม้นพูดคุยกับผมได้ผมพร้อมที่จะถ่ายทอดวิชาแบบสไตล์คิกบ็อกซิ่งผสมผสานมวยไทยแล้วก็ boxing ให้กับคุณครับเพราะว่าผมชอบมวยเหนือและเพราะว่าผมเป็นคนเหนือครับผมอยากให้ก้องไกลแอนนี่มวยไทยพบความสำเร็จหาเงินเยอะๆไปเลี้ยงดูครอบครัวดูแลคนทั้งบ้านให้มีความสุขต่อไปนะครับ คลิปนี้ผมทักจาก tux story ขอขอบคุณอาจารย์ออยครับสวัสดีครับแล้วก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องนี้อยู่ก็เป็นคลิปเล็กๆที่สืบเนื่องมาจาก กระแสมวยไทยระหว่างทาเครุกับซูเปอร์เล็กที่ตัวนี้ร้อนแรงแล้วก็เป็นกระแสที่พูดถึงมากในประเทศญี่ปุ่นนะครับดังนั้นคลิปสอนมวยแก้มวยต่างๆเนี่ยก็เลยลองทำดูว่าคอนเทนต์แบบนี้ทุกคนจะชอบไหมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็แชร์ออกไปให้ถึงก้องไกลแอนนี่มวยไทยแล้วก็น้องนักมวยไทยคนอื่นๆนะครับถ้าเห็นว่าคลิปของผมนี้มันเป็นประโยชน์ก็ คอมเมนต์มาขอบคุณหรือว่าแสดงความ เห็นด้วยกับผมที่ใต้คลิปได้เลยนะเพราะว่าช่องผมจะได้เติบโตนะครับผมทักจาก tux story